สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน สุดสัปดาห์ก่อนเบรกทีมชาติแต่ก็ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจรอทำการแข่งขัน จึงคัดทีเด็ดมาในคลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตี 2:45 ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับโตริโนโดยคู่นี้ยูเว่ต่อ 1 ลูก ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นยูเว่ชนะ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งส่วนโตริโนไม่ชนะเลย ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของยูเว่ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 เข้าวิน 5 เสมอ 1 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง ส่วนทางฝั่งโตริโนทีมเยือน 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 เข้าวิน 4 เสมอ 0 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ศึกตูรินดาร์บี้ยกแรกในปีนี้จะเป็นคิวของยูเว่ที่จะเปิดบ้านก่อน ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สู้กันได้อย่างสูสีในราคาเปิดมาให้ยูเว่เป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า เพราะเกมล่าสุดก็เพิ่งฟอร์มดีเอาชนะอูดิเนเซ่มาได้2-0 แถมสถิติการเจอกันในบ้านของยูเว่2ครั้งหลังก็เป็นยูเว่สามารถชนะได้ 2 ครั้งรวด จึงมั่นใจว่าทางฝั่งม้าลายจะเดินเครื่องไล่บทขยี้เอาชนะทีมเยือนไปได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงยูเวนตุสเปิดบ้านชนะโตริโน่2-0 ส่วนอีกคู่เวลาตี 3ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลพบแอสตันวิลล่าโดยคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ 1.25 ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลชนะ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งส่วนแอสตันวิลล่าไม่ชนะเลยส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของลิเวอร์พูลชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 0 เข้าวิน 7 เสมอ 1 เสีย 2 และจบสกอร์สูง 4 ครั้งส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าทีมเยือน 10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง คู่นี้แม้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะฟอร์มดีและมีโอกาสเก็บ 3 คะแนนได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะจบแบบเน้นผลมากที่สุด ซึ่งผลงานในลีกช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีเกมไหนที่ทุบคู่แข่งแบบเละเทะอีกเลย ส่วนใหญ่จะเป็นการเฉือนนิ่มเสียมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นต้องเผชิญหน้ากับโปรแกรมที่ชุกจัดจนทำให้ต้อง rotation กันหัวหมุน ก็น่าจะต้องเล่นแบบ save ทั้งผลงานและนักเตะไปในเวลาเดียวกัน แต่แอสตันวิลล่าทีมเยือนช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเสียขวัญหลังแพ้มาแล้ว 3 จาก 4 เกมหลังสุดทุกรายการ ประกอบกับการเล่นบอลยุโรปช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อาจจะส่งผลเรื่องความเหนื่อยล้าได้ แม้ราคาต่อจะดูสูงไปสักหน่อยแต่ก็ยังน่าเชียร์ว่าทางฝั่งทีมเยือน เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอกัดฟันเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า2-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ